ชอบปกติคนเนี้ย ไปเลยไปเลยไปเลย ผ่านเลยไป
ขอบคุณจ้าแม่หนู
เชิญได้เลยค่ะ คุณคลาย
เอ๊ะเฮ้ยแกคือตัวอะไรอะเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
คลาย
Surprise, bitch. I bet you thought you'd seen the last of
เอาละค่ะทุกคนวันนี้ยัยสองมาทำงานพาร์ทไทม์ตอนเที่ยงคืนจ้า กับเกม Shift at Midnight ที่ดูเผินๆก็เหมือนร้านสะดวกซื้อธรรมดา แต่ว่าพอมองเข็มนาฬิกาตีเที่ยงคืนปุ๊บ เรื่องแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ คืนนี้จะรอดไหม หรือว่าจะต้องลาออกกลางกะ ไปดูกันเลยค่ะ เราทำอะไรเนี่ย อุ๊ย โอเค เราเป็นพนักงานรับจ้าง คนใหม่เหรอ เราต้องเอาเครื่องดื่มที่ตู้กดน้ำเหรอ ใช้ถุงขยะในการโยนขาและแขน ซึ่งจะอยู่ในห้องเก็บของ เอาม็อบในการทำความสะอาดเลือดเธอนี่มันร้านอะไรอะต้องทำการ restock ใน shelf ที่ยังไม่ complete ทั้งหมด เอาไปไหนอะ เราสามารถใช้ขวดนี้ในการโยนเข้าไปได้เหรอวะ โยนไปไหนวะ อุ๊ปส์ เฮ้ย มีที่ซ่อนคืออะไรอ่ะ อันดับแรกเราต้องเติมของก่อนนะเธอ ไปเอาของมาเติมก่อนนะ restock ก่อน ไปฮึบ ฉันไม่คิดว่างานฉันจะทำเป็นกะกลางคืนแบบนี้นะ มัน scary อะมันน่ากลัวมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ฝอยทองนะคะเถ้าแก่น้อยค่ะโอเค มา เรียบร้อย <gasps> What is that? <gasps> Ew. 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 Bitch. Oh my goodness เดี๋ยวเราเอาขยะเอาไปทิ้งก่อนเลยปะแล้วถังขยะอยู่ไหนอะคะ Let it replace you ขอให้มันมาแทนที่แกซะ อุ้ยถังขยะอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ Oh my goodness It can't see มันมองไม่เห็นแมงมุมหมอ Press the entity สรรเสริญ entity นี้ซะ Oh my gosh เดี๋ยวเราจะมีลูกค้าเข้ามาด้วยใช่ไหม เราสามารถถามคำถามลูกค้าได้ห้าคำถาม ถ้าเราสงสัยอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ หรือว่าเรื่องราวของเขา รวมถึงข้อมูลของเขา ใครมา ถ้าเราถามถูกต้องตรงจุด เราจะพบเลยว่าเขาเป็น non human detected หมายความว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ เรามีปืนอยู่ใต้ shelf ด้วย Hello ขอดูบัตรหน่อยนะคะ คุณคลายดอสันคลายโจสันเดี๋ยว TikTok เล่นงานกูอีก รอสักครู่นะคะ อาชีพอาชีพเขาบอกว่าเป็นนายอำเภอ เราสามารถถามคำถามเขาได้นะเธอมันมีสถานะอะไรแสดงว่ามันต้องแบบมีคนที่ตุยไปแล้วด้วยเหรอแสดงว่ามันอาจจะต้องมีคนที่ปลอมแปลงเป็น doppelganger โอเคขอดูหัวหน่อยหัวก็ดูปกตินะขาล่ะขาก็ดูปกติ sorry ไม่ค่ะ สวัสดี ไม่ขโมยนะคะ ไม่ขโมยของนะ เพิ่งทำงานมาจากโรงพยาบาลเนาะเอ่อแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอดูก่อนนะคะคุณบอนนี่แมคครีนะคะคุณบอนนี่แมคครีสักครู่นะคะหัวล้านเป็นนางพยาบาลและมักจะใส่แว่นตาแล้วแว่นตาเขาไปไหนอะ อ๋อเอาแว่นออกไปแล้วเหรอคะ โทษนะคะ ขอดูหน้านิดนึงเนาะ หัวเป็นอะไรอะคะอ๋อหัวล้านตลอดใช่ไหมอ๋อพอพอว่ามันจะได้แบบเหมือนคล่องคล่องตัวไงชีบอกว่าชีจะคล่องตัว โอเค จริงๆสองว่าเขาปกตินะแล้วการเคลื่อนที่ล่ะคะ อ๋อเหนื่อยมาโอเคโอเคโอเคดูปกติมากๆเลยอ่ะเธอ อันนี้เอกสารค่ะคุณพี่เอาเชิญกลับไปได้เลยนะคะทั้งหมดเอ่อยี่สิบสามบาทค่ะ อยู่ได้ใช่ไหมเซ โอเค ไม่ขโมยของนะคะ มีกล้องวงจรปิดนะ บอกไปกันเดี๋ยวดูสวัสดีค่ะ เตียงเกี่ยว อ่า รีบเหรอคะขอดูบัตรนิดนึงนะคะ นาธานคาราเวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อบัตรทำไมถึง บัตรทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย สักครู่นะคะทำไมบัตรเหมือนเขียนมาเองอ๋อ ทำบัตรหายเหรอคะ ตายแล้ว เอาไงคะ มันยิงได้เลยไหมอะทุกคนมันยิงได้เลยไหมมันเป็นบัตรปลอมอะ คุณพี่คะ อันนี้มันเป็นเอกสารปลอมนะคะทางรัฐบาลเราไม่อนุญาตให้คุณพี่เอามาแบบนี้นะคะกรุณาเอาคืนไปด้วยนะคะ ยิงได้ปะ ยิงไหม ยิงไหม ไม่มีใครเห็นนะคะ เฮีย โอ้ my goodness เราต้องเอาถุงมาคลีนไว้ แย่แล้วสิ สักครู่ค่ะ เก็บเนื้ออยู่นะ รอแป๊บนึงนะคะ ไป ทาง แกเห็นไหมที่ฉันเห็นไหม ปืน ปืน เอาปืนก่อน ปืน โทษนะคะแก <laughs> I'm sorry <laughs> ไปบินมาเหรอคะ เป็น air hostess สาวมากเลยนะอืมสวัสดีค่ะ ดูบัตรด้วยนะคะ โอเค จูเลียต้า เกรงเจอร์นะคะ คุณจูเลียต้า ไปไหนมาเอ่ย ทำไมชุดดูไม่เหมือนกันเลย คุณจูเลียต้าแกรนเตอร์แกรงเจอร์ โอเค ถามวันที่ไหมสองสิบแปดหนึ่งเก้าหกเก้า ไม่ตอบ ชีไม่ตอบด้วย โอเค เป็นช่างประปาดูดซ่วม มักจะเสื้อผ้าสกปรก ผมมักจะเป็น ponytail Wait a second minute please girl ว้ายอ๋อ ทำไมเสื้อผ้าแต่งตัวดูดีมีระดับจังเลยคะหึ คุณพี่ ถามเรื่องงานเขาดีกว่า เรื่องงานเขาดีกว่ามาเธอ เรื่องงาน เฮ้ยพระเจ้า มันเป็น flight attendant คุณพี่โกหกดิคะ อีแก โกหกอย่างนั้นเหรอคะน้อย you ugly bitch อืมเอว ตำรวจจะมา ตำรวจจะมา หุยมี delivery มาส่งค่ะคุณพี่ I'm sorry แป๊บนึงนะตัวเอง อ๋อ ฉันต้องเอาไปเอาขยะไปทิ้งก่อน ตามมา แกทำไมมันยังอยู่อยู่เลยอะ ตามหลักเกมผีทั่วไป มันต้องหายไปแล้วดิ กูว่ามันต้องมาไล่เราแน่ๆเลย ขอหยิบขวดน้ำมาหน่อยแล้วกันนะคะ bitch มีสต็อกให้เติมไหม เต็มอยู่ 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 เดี๋ยวเราเอาไม้ถูพื้นมากวาดนิดนึงแล้วกัน โอเค coming through เข้ามาได้เลยค่ะ โอเค เฮ้ย ของเสียหายหมด Oh my god กูว่าไม่เลิศแป๊บหนึ่ง ขอเปลี่ยนใหม่ มันมาปุ๊บนะ มี ซี โฟร์ ด้วยเหรอ โอ้ย ฮัลโหลแม่
เอ่อช่วยด้วยครับ ผมรถเสียอยู่ข้างนอกครับ
อยู่ใกล้ๆร้านเราเหรอคะ รถไม่ติดเหรอคะ
คุณออกมาช่วยผมได้ไหมผมต้องการความช่วยเหลือ
เออจะให้ไปช่วยใช่ไหม My gosh เราต้องออกไปช่วยมันว่ะมึง เราหยิบไปได้ เอาปืนหรือปืนหรือไฟฉาย จะเอาปืนหรือไฟฉาย ทุกคนคิดโทษที่เลยเอาปืนหรือไฟฉายคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สวัสดีค่ะ มาปุ๊บวิ่งกลับมาปุ๊บมาปุ๊บใช่ปะปุ๊บมาใช่ปะปุ๊บมาปุ๊บมาปุ๊บมาปุ๊บวิ่งวิ่งวิ่งปุ๊บโอเค อืม สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยรถ
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
ว้าวว้าว You ugly bitch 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 เอริเซมาเซมันไปแล้ว
นั่งคิดบางครั้ง น้ำตาก็ไหลค่ะ
มันคือตัวเมื่อกี้ มันมันคือตัวนี้ป้าที่มันไล่เราเมื่อกี้ทำไมมันเหมือนมันอยู่ใกล้เรามากกว่าเดิมนะคะ ทุกคน คุณพี่เห็นอะไรหรือไม่เห็นใช่ไหมคะ ดีแล้วล่ะค่ะ ระวังตัวด้วยนะคะ ขับรถอะไรมาคะซาเล้งระวังเวลาโค้งด้วยนะคะ โอเคไหม ขอดูบัตรนิดนึงนะคะ คุณเควินราลาลาสัน ลาสันนะคะ เควินลาสันใช่ไหม โอเค ขอตรวจบัตรนิดนึงนะคะ เอ่อตัวแทนประกันมักจะใส่ชุดที่แบบดูสุภาพและค่อนข้างที่จะสูง รอเธออยู่นะคะรอจนแอนรุนนาง บิดมากเลยนะคะหมดคำถามแล้ว เราต้องปล่อยเขาไปแล้วนะเธอ อิริเซมาเซ
Let's go.
ไม่มีอะไรค่ะไม่ได้ไปเปิดนะคะ หน่วยสวัสดมาเวอร์เจ อ๋อเป็นหน่วยหน่วยเน็ตเหรอคะ คุณไรอันโฮลต์นะคะ คุณไรอันโฮลต์โทษนะคะ มันเป็น policy ของบริษัทมันต้องทำจริงๆนะคะ ขอโทษด้วยนะ รับถุงไหมคะเนี่ยนะคะ เก่งมากเลยนะคะ แต่ขอเช็คแป๊บนึงนะ อาชีพ Non-Human Eradication Task Force Oh my god เป็นหน่วยรบพิเศษเพื่อใช้กำจัดบุคคลที่ไม่ใช่มนุษย์ Oh my goodness อาชีพ โอ้ มี doppelganger ด้วยใช่ไหมคะ คุณพี่ ถามวันเกิดดีกว่า โอเค ขอถามเรื่องเสื้อผ้าได้ปะ โอเค Non-Human Eradication Task Force น่าจะปกตินะคะคนนี้ การยืนหัว ปกติอะฉันว่าเขาปกติหมดเลยทุกอย่างนะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ ทั้งหมดเจ็ดบาทนะคะ อ๋อไม่เอาถุง ขอบคุณค่ะ What the fuck?
เราปล่อยให้เอเลี่ยนกลายร่างในตอนกลางคืนเร็วเกินไป
Oh my goodness!
มันกำลังจะเปลี่ยนร่างและจะมาถึงร้านในหกสิบวินาที
ฉันปล่อยคนปกติไปเหรอ เอีย Oh my goodness! Oh my goodness! โอ๊ยเร็วๆสิวะ มึงทำไงดี Oh my goodness ปืนนะเฮียละ เฮียแล้วทำไงดีวะ มันเปลี่ยนร่างแล้วอะ เราต้องกำจัดมันอะ เมื่อกี้มันโดนแท็บแล้วยังวะ ตัวอะไรอะ เสียงอะไร เขายังไงเราก็ต้องไปจัดการมันเว้ย คือยังไงมันก็ออกไปไม่ได้ยังไงเราก็ต้องจัดการมัน
Surprise, bitch.
โอเค The fuck bitch แล้วปืนกูไปไหนแล้วอะไปแล้ว ตัวเฮียอะไรไม่รู้อยู่ในบ้านเราอยู่ในร้านอะโอเค โอเค กูผิดขอโทษ Oh my gosh เลิศแล้วเราก็เอาปืนมาโอ้แล้วเสร็จปุ๊บใช่ปะเราเอาขวดมานี่ นี่แล้วขวดเราไว้อย่างเงี้ยนี่ไงเห็นไหมอยู่ไหนวะเราเอาขวดไว้ตรงนี้พอมันมาปุ๊บเราจะโยนไปตรงนั้นฉลาดมากจริงๆยัยสองทำได้ยังไงคิดได้ยังไงเนี่ยฮะมีผู้แอบแฝงอยู่ท่ามกลางหมู่เรามนุษย์บางคนแอบกลายเป็น doppelganger ได้ใครมาปะ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，转个当朝驸马郎的。
เป็นลุงขี้เมานี่เองคุณโรเจอร์คอนรอยใช่ไหมคะขอสแกนบัตรนิดนึงนะคะคุณโรเจอร์คอนรอยเกษียณแล้วแล้วก็จะมีหนวดจะปกคลุมไปด้วยสิ่งสกปรกเต็มตัวโอเคสิ่งสกปรกหนวดมีหนวดนะอืมเฮ้ยเขาพูดจาหยาบคายกับเรามากเลยอะน่าจะปกติอะไม่ได้ละโอเคค่ะทั้งหมดหกสิบบาทค่ะ Hello ma'am มึงไม่ไปเอาของจากร้านกูหน่อยเหรอคะมึงเอาของจากร้านไหนมาให้ทำไมเสียงแมนจังเจดซินแคลร์อืม unemployee ด้วยค่ะคุณเจดแป๊บนึงนะหน้ากับผิว สวัสดีค่ะ เอาไงดีคะ งั้น งั้นเลยนะ มีใครอยู่ไหมเนี่ย Ew bitch อ่ะอ่ะอ่ะมันเป็นแบบ
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแกตายแน่ ไปเอาถุงมาใส่เงินเดี๋ยวนี้ ไป
เธอ กูกูมึงที่ไหนล่ะ จะเฮ้ย เฮ้ย จัดการเลย Oh my goodness Oh, oh my god what is this? Please. ไม่อนุญาตให้ถอดเสื้อเข้าร้าน Oh my god, Daddy, stop! เซ็กซี่ แบบนึงนะ ฉันขออนุญาตก่อนเลย doppelganger นะคะ ขอโทษนะคะ โอเค สักครู่นะคะ มันจำเป็นนะ ขอโทษนะคะ สักครู่นะคะ มันใกล้เราปะเธอ เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวว่ะเธอ คุณพี่คะเมื่อกี้เห็น
I'm sexy and I know it, know it, know it, know it.
เห็นอะไรปะที่น้อง Whatever คุณทอมมี่ ทำไมคุณไม่ใส่เสื้อผ้ามาคะ ทำไมถึงไม่ใส่เสื้อผ้ามาล่ะ
ก็ผมชอบแบบนี้ครับ ซี โอ ดี
โอเค เสื้อผ้า
ถอดเสื้อแบบนี้คุณชอบไหมครับ
ฉันว่าเขาปกติ
ไว้เจอกันนะครับจะสตูไว้
เชิญได้เลยนะคะ ขอเติมสต็อกก่อนนะ สต็อกหมดแล้วนะโทโอเค สักครู่ค่ะ พนักงานมีคนเดียวเนาะ จะรีบก็ทำเองนะ
Oh, bitch, you got me fucked up.
ระวังด้วยนะแถวนี้มีคนประหลาดหน้าตาน่ากลัวเยอะมาก
แต่เมื่อกี้มึงมาแล้วไม่ใช่หรอ ฉันไม่อยากยิงอะฉันกลัว เลยหรอ คนเนี้ยพูดจาแปลกๆอะค่ะ ขอละ มันเข้ามาใกล้มากกว่าเดิมปะ โอ๊ย ตัวอะไรอะ อยู่ไม่ได้แล้วมึง น่ากลัวมากเลยอะ เดี๋ยวนะคะ ขอขอเวลาแป๊บนึงนะคะ ขอเติมของก่อนนะ เธอเรา restock แป๊บนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ามาเราไม่ได้ของ น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ไปก่อนหนึ่งแมตช์นะคะ อันนี้ของเจ๊ตับ
One eternity later.
Coming through มาได้เลยจ้า มาได้เลยจ้า วางเบาๆนะ ถอยมา Bitch Oh my goodness what the hell เติมก่อนเธอ ไปเรียบร้อย โอเค น้ำปลาร้าไม่พิมพ์ ลูกค้ามาแล้ว เชิญเลือกสินค้าได้เลยนะคะ ว้ายว้าย <laughs> แหมมึงก็มาไม่ให้กูทันตั้งตัวเลยนะคะ
อ้าวหนูน้าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะนายอำเภอเอ่องานก็ดีนะคะ มันเป็นแมงมุมนะ เธอจริงๆนะอันตรายมากเลยค่ะ เราเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
มีเหตุการณ์รายงานมาหลายอย่างเลยล่ะน่ากลัวมาก
ห้องน้ำไม่ใช้นะคะ ห้องน้ำใช้ไม่ได้นะ ใครปวดเยี่ยวนอกร้านนะ แม่งมีซีโฟด้วยว่ะ คุณคลายนะคะ ชอบปกติคนเนี้ย ไปเลยไปเลยไปเลย ผ่านเลยไป
ขอบคุณจ้าแม่หนู
เชิญได้เลยค่ะ คุณคลาย
เอ๊ะเฮ้ยแกคือตัวอะไรอะเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
คลาย
โอ้ย สวัสดีจ้า โอ้ขอน้ำมันหน่อยสิจ้า
ฉันมีสเปรย์พริกไทยนะ จะเอาอะไรนะ น้ำมัน There's no way it's gonna be human ฉันว่าปืนไม่น่าจะเอาอยู่แล้ววะ น้ำมันได้แล้วนะคะ น้ำมันได้แล้วนะ น้ำมันได้แล้วนะคะ อีริไซมาเซ รีบรีบ Oh my goodness อะไรอะหกสิบวินาที เธอ หกสิบวินาที โอเค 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 เราต้องกำจัดมันให้ได้ หกสิบวินาที โอเค เงียบไว้เธอ โดนแทบ นางโดนแท็บอันที่สองแล้ว นางโดนแท็บไหม เราปลอดภัยแล้ววะ เมื่อกี้มันน่าจะโดน ซี โฟร์ ฉันไปอะไม่อยู่แล้ววะออกดีกว่า ในที่สุดนะคะสำหรับเกมนะคะ Shift อะไรนะ Shift อะไรวะ Shift หาย Shift at Midnight หรือว่ากะตอนเที่ยงคืนได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ Oh my goodness เลย นะคะ ก็อันนี้ยังเป็น demo version อยู่ยังเป็น demo version อยู่ดังนั้นมันก็จะมีแค่สองกะเท่านั้นนะคะเฮ้ยถามจริงเถอะใครมันจะอยากทำงานกลางคืนวะร้านก็หลอนลูกค้าก็ไม่ใช่คนปกติแล้วเงินเดือนก็ไม่ได้จะเพิ่มซะด้วย Shift at Midnight นี่มันไม่ใช่แค่งานพาร์ทไทม์ธรรมดาแล้วนะใครชอบแนวร้านสะดวกซื้อชวนขนลุกแบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้ยัยสองด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะถ้ายังรอดกลับมาได้นะบ๊ายบาย